สวัสดีจ้า เรากลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม พศ 2568 วันนี้เราเปิดประมูลยางก้อนถ้วยค้างคืน เราจะมียางตั้งแต่ 6-8 มีด กลุ่มเราใช้กรดฟอร์เมก 94% เราประมูลยางไปรอบที่แล้ววันที่ 14 15 สิงหาคม พศ 2568 ทีนี้เราก็จะมาดูคุณภาพยางน้องน้องเอามีดมาผ่าหน่อย เราจะมาดูคุณภาพยางเราค่ะ ว่ายางกลุ่มเราเป็นยังไงบ้างมีขยะมีสิ่งเจือปนไหมน้องเอามีดมาผ่าหน่อย ค่ะ ค่ะดูแล้วว่ามันจะมีขยะมีอะไรที่ ปะปนอยู่กับยางเราไหมค่ะ มีดมันไม่ค่อยนั่นเนาะ
ยางมันแน่น
โอเคค่ะ ขยะไม่มีนะคะ เอาดูเจ้าใหม่ดูค่ะ โอเคค่ะ เร็วเร็วเร็วมันจะ2 นาทีแล้ว
ห่วย
ว่ามีดโค้มีดว่ะ
สะอาด
โอเคค่ะ